ต่อไปเป็นโจทย์ข้อเจ็ดจากเรื่องความถนัดทางสถาปัตยกรรมในหัวข้อย่อยเรื่องการเขียนแบบนะคะ โจทย์ค่ะ โจทย์ข้อหกถึงสิบเนี่ยเหมือนกัน ก็คือจะเหมือนกับโจทย์ในข้อที่แล้วว่าภาพที่ให้มาเนี่ยเป็นรูปที่มาจากการมองจากด้านบน ให้เราเลือกภาพที่มองจากด้านข้างที่สัมพันธ์กัน ก็คืออะไรคะ คือภาพเนี้ยเป็นการมองจากด้านบน ให้เราเลือกในสี่ช้อยเนี่ยว่าอันไหนเนี่ยมองจากด้านข้างแล้วมันสัมพันธ์กัน กับภาพนี้ซึ่งเรามองจากด้านบนนะคะ ภาพที่เป็นไปได้นะคะ ก็มาดูกันเลยทีละโจทย์ ทีละข้อค่ะ ก็คืออันนี้มองจากด้านบนใช่ไหมคะ ได้เป็นรูปนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะดูจาก choice ค่ะ choice แรก ถ้ามองจากด้านข้างได้แบบนี้ ใช่ไหมคะ คือมองจากด้านข้างเนี่ยก็จะได้เป็นรูปนี้ ก็คือเหมือนกับในนี้ มองจากด้านบนล่ะ จะได้เป็นรูปไหน มองจากด้านบนก็คืออันนี้คือด้านหน้าใช่ไหมคะ มองจากด้านบนเนี่ยคือเรายืนอยู่ข้างหน้าเราก้มลงมองมัน ก็จะได้เป็นรูปนี้ ก็จะได้เป็นรูปนี้เลย อ่ะ ทีนี้เราลองมาดูตัวเลือกในข้ออื่นก่อน อันนี้ให้เป็นตัวเลือกแรก ตัวเลือกที่สอง ตัวเลือกที่สาม และอันนี้เป็นตัวเลือกที่สี่ค่ะ อันนี้มองจากด้านบนนะคะ ก็คือตัวเลือกที่หนึ่งจะได้เป็นแบบนี้ ต่อไปเป็นตัวเลือกที่สองค่ะ นี่ใช่ไหมคะ มองจากด้านข้าง แล้วก็ดึงระนาบมันต่อมา อ่ะ มองจากด้านข้าง เราได้เป็นรูปตัว E คว่ำ ถ้ามองจากด้านบนล่ะคะ ก็คือยืนด้านหน้าแล้วก้มลงมองมัน มองจากด้านบนเนี่ย ก็จะได้เป็นรูปนี้ และมีเส้นปะค่ะ แสดงองค์ประกอบที่เรามองไม่เห็น อันนี้จะเป็นรูปจากการมองด้านบนนะคะ ก็คือไม่ตรงกับโจทย์เลยโดยสิ้นเชิง อันนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลือกในข้อสามค่ะ ตัวเลือกในข้อสามเนี่ยมันเป็นรูปตัว E ตั้ง แล้วก็ขึ้นโครงเลยนะคะ ตัวเลือกในข้อสาม มองจากด้านข้างเนี่ยได้เป็นรูปตัว E ที่ตั้งอยู่ โอเคอันนี้อาจจะ แหว่งไปบ้างก็เข้าใจนะคะว่ามันคือรูปนี้เติมตรงนี้ก็ได้ นะคะ ค่ะ อันนี้คือการมองจากด้านข้าง ก็ได้เป็นรูปนี้ใช่ไหมคะเป็นรูปตัว E กลับด้าน ค่ะ ถ้ามองจากด้านบนล่ะจะได้เป็นยังไงก็คือเรายืนด้านหน้าแล้วเรามองลงมา ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ อันนี้มองจากด้านบนนะคะแล้วก็มีเส้นปะเนี่ยแสดงองค์ประกอบที่มองไม่เห็น ซึ่งเทียบกับในโจทย์ที่ให้มาเนี่ยก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย เพราะฉะนั้นตัวเลือกนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลือกในข้อที่สี่นะคะ เรามองจากด้านข้างเนี่ยเราได้เป็นรูปนี้ ถ้าอยากง่ายๆเนี่ยก็วาดอาจจะวาดกล่องขึ้นมาก่อนก็ได้ มองจากด้านข้างเราได้เป็นรูปนี้ ก็คือน่าจะมีระนาบนี้สามอันอยู่ข้างหน้า รูปทรงที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะคะจากภาพนี้ ควรจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ และถ้ามองจากด้านบนจะได้เป็นยังไงคะ มองจากด้านบน มองอย่างนี้ รูปทรงที่ได้เนี่ยก็ควรจะเป็นขออภัยค่ะ ภาพฉายที่ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็ต่างกับในโจทย์เยอะอยู่นะคะไม่ใช่ ต่างโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเนี่ย โจทย์ จากโจทย์ที่ข้อนี้เนี่ยข้อเจ็ดเนี่ย อันที่ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยถึงมันจะผิดด้านไปบ้างเนี่ยก็คือตัวเลือกในข้อหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องได้เป็นรูปนี้แต่ว่ามันพลิกก็คือเขาก็อาจจะหลอกนิดหน่อยโดยการพลิก นะคะเพราะฉะนั้นก็จะตอบว่าข้อหนึ่งเนี่ย คือเป็นภาพด้านข้างที่จะทำให้สามารถมองจากด้านบนได้เป็น รูปที่โจทย์กำหนดมาให้พอดีค่ะ